โอเค ขออนุญาตตกปลาสักครู่ครับ เอาไปย่าง เก็บเนื้อไปย่างกินฮะ เฮ้ยไอ้เคมา มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ขอตกปลาแป๊บนึงพี่เค เอาละปลาจะได้แล้ว อุ้ยเคมา แล้วดูเราตกปลาอยู่ โอ้โหโดน โอ้ย อะไรเนี่ยปะโถดูจอนก็วิ่งหนี งงเลย สวัสดีครับผม เราก็อยู่กับจอห์นอีกเช่นเคยนะฮะ ในเกาะแห่งนี้ ผมนัดนะฮะ เราก็มาอยู่กันในเกม Dinkum part 2อีกเช่นเคยนะครับ part ที่แล้วเขาให้เราไปจีบจอห์นมานะฮะ ก็คือคนขายของนะครับ ที่น่าเลือดมากๆ เขาให้เราไปให้จอห์นมาอยู่ด้วยนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้หาทางมาอยู่ด้วยนะฮะไปดูกันนะว่า part นี้จะเป็นยังไงนะครับ รับชมกันเลย ไปจีบจอห์นก่อนดีกว่าครับ ถามจอห์นนะว่าจอห์นต้องการอะไรหรือเปล่า พี่จอห์นเอาอะไรครับ อ๋อ พี่จอห์นอยากได้ ผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อสีเหลืองอะ ผีเสื้อเรามีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาให้พี่จอห์นแกเลย นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ ตัวสีเหลืองตัวเล็ก คือพวกผีเสื้ออะไรพวกนี้บางทีเก็บไว้ก็ดีนะฮะ เก็บไว้อย่างละตัวนะ นี่ได้กำแพงแบบใหม่มาครับ เอาละ ไปหาเก็บของเก็บอะไรกันต่อดีกว่าฮะ อย่างผีเสื้ออะไรพวกนี้เก็บไว้กับตัวก็ดีนะครับ เพราะว่ามันบางทีอ่ะเราทำ quest เขาจะขอเรานะ ขอครับตะปูก่อนนะฮะ ที่บ้านยังไม่มีกล่องใส่ของเลย เอ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่เราปลดล็อกเยอะแล้วนี่เนี่ย ไอเหรียญ Permit Point เนี่ยครับ ขอรับก่อนนะ โหเยอะมากเลยอ่ะ ดีแล้วดีแล้ว <laughs> เอาไว้อัพ skill นะครับ แล้วก็ quest รายวันนะ เดี๋ยวผมไปหาทำก่อน จำเป็นมากนะครับ Permit Point เนี่ย เพราะว่ามันเอาไว้ใช้อัพ skill นะ skill เราก็มีหลายขั้นนะครับ ตามที่ป้าเขาบอกไว้แต่แรกอะ บางอันมันจะสามารถอัพขั้นได้นะ แต่แบบเราต้องให้เวลมันถึงก่อนนะครับ ป้าถึงจะปลดล็อกขั้นต่อไปอะไรอย่างนี้นะ โอเค ขอตัดไม้สักครู่ฮะ ระหว่างตัดไม้ก็ผมอยากถือโอกาสขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านเลยนะที่เข้ามาติดตามผมนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้ว รู้สึกชอบหรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็สามารถกดติดตามได้เลยนะฮะ เลื่อยไม้นิดนึงฮะ มันต้องใช้ไม้นะครับ เก็บของสักครู่ เกมนี้เล่นเพลินๆนะฮะ นั่งดูเพลินๆ ดูตอนกินข้าวก็ได้นะครับ ชิลๆเลยสบายๆ สวัสดีพี่จอน ขอขายของก่อนครับ น่าจะเยอะน่าดูอะ <laughs> พวกแมลงเพียบเลยนะฮะ ขอเก็บตัวแปลกๆไว้นะครับ มันเป็นตัวหายากนะ ผมจะเอาไว้ขาย ไม่ได้เอาไว้ขายสิ เอาไว้ บริจาคพิพิธภัณฑ์นะครับ เก็บไว้ก่อน บางตัวเก็บไว้ก่อนนะฮะ ซื้อขวานเพิ่มนะครับ ขวานเก่าจะแตกแล้ว ต้องมีสำรองไว้นะครับ โอเค พอมีเงินละ ซื้อของก่อนครับ ป้าสวัสดี ป้ามีอะไรให้ผม ช่วยมา เปล่า ผมจะมาซื้อของป้าเฉย <laughs> เนี่ยฮะ เนี่ยพวก ไอ้ใบอนุญาตพวกเนี้ยนะฮะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นพลั่วนะครับ ขออัพก่อนฮะ เราจะได้ใช้พลั่วได้นะ พลั่วไว้พวกแบบตักดินนะครับ ได้เอาไว้เคลียร์พื้นที่นะฮะ โอเค อันนี้เป็นฟาร์ม ได้เคียวมานะครับ ได้หุ่นไล่กามา อุ้ย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เอ้า หุ่นไล่กา2ตัวเลยนะ แล้วก็ ไอตัวนี้จะเป็นเลี้ยงสัตว์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ทางเดิน อันนี้จะเป็นสร้างนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นล่าสัตว์นะฮะ ขออัพล่าสัตว์ก่อนนะครับ จะได้มีอาวุธใช้ เอาละ ต่อไปเราก็สามารถล่าไอ้เข้ ล่านกได้แล้วนะครับ มันทำให้น้องกะลาของเราต้องอับอายนะฮะ แค่เดินผ่านนี่มันไล่แบบ โอ้โห น่ากลัวเลยนะฮะ <laughs> มาคราฟกล่องเก็บของกันก่อนนะครับ ของเต็มตัวแล้วฮะ ขอคราฟก่อนนะ 2กล่องนะ เอาไปใช้ที่บ้านครับ เดี๋ยวเราจะมาขนของจากนี่ไปด้วย เอาไปเท่าที่ไหวก่อนนะครับ เต็ม <laughs> เอาไปได้แค่นี้ฮะ เดี๋ยว ขายของก่อนครับ ขายเปลือกหอย ขายอะไรพวกที่แบบพวกนี้ก่อนฮะ ไอหูฟังกับจอยเกมมันเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ขายไปก่อนครับ ขายเอาเงินนะ เล็กๆน้อยๆก็เอา นี่เราได้กล่องมาแล้วครับ ขออนุญาตวางในบ้านก่อนนะ จัดแจง สักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะมีที่ใส่ของแล้วครับ <laughs> อึดอัดมานาน ไม่มีที่เก็บของนะ โคตรลำบากเลย ของกินเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปย่างนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะ เอา เลื่อย ไปวางนะครับ เอาเลื่อยไปวางเพิ่มอีก1อัน แล้วมีเลื่อย2อันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเลื่อยไม้ได้สะดวกขึ้นนะ เลื่อยได้ทีละ2ทีละ2เลย สบายหน่อยนะครับ เอานี่ออกก่อนฮะ เดี๋ยวนะ มันเอาออกตรงไหนนะ นี่ครับ ผมจะ pin ในตัว quest ของป้ามาแทนนะ อันนี้คือให้ไปจีบจอนนะครับ เนี่ย เหมือนไปคุยกับจอนให้ได้ตาม quest เขานะครับ เพื่อให้จอนแบบตัดสินใจย้ายมาอยู่นะ แต่ว่าวิธีการทำคือมันต้องทำ quest ทุกวันนะฮะ การทำ quest ทุกวันก็คือมันได้วันละ quest นะครับ quest หนึ่งก็ต้องทำให้สำเร็จด้วยนะ หัวใจถึงขึ้นนะครับ แล้วก็คุยกับเขาทีนึงนะ มันก็ได้แค่เล็กๆน้อยๆฮะ อาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วันเลยนะ ในการอัพ หัวใจเขานะ ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ใช้เวลาอยู่กว่าจะได้ แล้วก็เหมือนว่าต่อไปเนี่ยจะมีร้านค้านะ แต่ละร้านมาเรื่อยๆ แบบว่าเขาจะเวียนมา ที่ตัว แคมป์ ผู้มาเยือนนะครับ ที่เราวางไว้ข้างๆกับไอ้ base tent เรานะ เราก็ต้องไปคุยกับเขาอีกนะครับ แล้วก็ทำหัวใจเขาอีกนะ เพื่อให้เขาตัดสินใจมาอยู่กับเรานะ คือเกมเนี้ยจุดประสงค์ของมันคือเหมือนประมาณว่ามาสร้าง เมืองใหม่ที่เกาะแห่งนี้เลยนะครับ โอเค ขออนุญาตตกปลาสักครู่ครับ เอาไปย่าง เก็บเนื้อไปย่างกินฮะ เฮ้ย ไอ้เคมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห อยากกินปลาก็ไม่บอก งงเลย ไอ้เคมันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตกปลาอีกสักหน่อยนะ เอ๊ะ มีเนื้ออะไรด้วย มันกัดหมาเหรอ เอ้าทีงี้แมวมองไม่เห็นเนาะ เออ อะไรวะ ต้องให้มันหันมามั้งครับ ใกล้ๆ แต่ถ้ามันหันหลังมันมองไม่เห็นเรานะ <laughs> เออ อะไรวะ แปลกว่ะ แล้วตกปลาเพลินๆนะฮะ เกมนี้ตกปลาง่ายนะครับ ตกไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนจะมี skill ตกปลาด้วยนะ ก็รอให้มันอัพนะครับ ไปดูพี่จอนก่อนนะครับ ว่าเขาจะมาอยู่ได้อย่างนะ แต่หัวใจมันเพิ่งแค่แบบ1/4เองอะ นิดเดียวเองอะยังไม่มานะครับ ถ้าแบบนี้คือยังไม่มานะ นี่ไง เขาบอกเขาตัดสินใจแล้วนะครับ เอ้า อยู่ดีๆก็ได้ เขาตัดสินใจแล้วนะว่าเขาจะมาอยู่ เนี่ยฮะ เนี่ยเขาจะบอกแบบนี้เลย นี่ครับ แล้วก็ขึ้นบอกข้างบนว่าโฉนดพร้อมแล้วนะครับ ให้เราไปคุยกับป้านะ คุยกับป้าเพื่อที่จะวางร้านนะครับ ร้านของพี่จอน โอเค ป้า ผมขอโฉนดพี่จอนหน่อย อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ขอทำ quest ของป้าก่อนนะ เอาหัวใจป้าสักหน่อยฮะ ป้าเอา 4ไม้ palm wood นะครับ ไม้แผ่นนะ แล้วก็ขอเอาโฉนดไปเลยครับ โอเค นี่ ขอดูโฉนดหน่อยฮะ นี่ครับ มีละ มี shop มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นป้ายนะ นี่ shop นี่ shop พี่จอนนะ 75,000 นะครับ แล้วก็ใช้ของพวกนี้ เราน่าจะมีหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปทยอยดูกันครับ ว่ามีครบไหม อันไหนไม่ครบก็วิ่งหาครับ เรายังไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ช่วงนี้ วัตถุดิบเรายังน้อย เอาละ ขออนุญาตปรับพื้นที่หน่อยครับ โอเค ได้จุดวางแล้วฮะ ผมขอประมาณนี้นะ ทุกคนยังไม่ต้องตกใจนะครับ ผมวางติดกับหน้าดิน คือเดี๋ยวผมจะไล่เคลียร์หน้าดินออกด้วยนะครับ คือผมจะปรับพื้นที่ใหม่อีกทีนึงนะ มาตกปลากันต่อครับ ช่วงเย็น มาดูกันซิว่ามันจะเป็นปลาใหม่บ้างไหมนะครับ อยากรู้นะฮะ เพราะว่ามันเปลี่ยนช่วงเวลานะครับ แล้วพี่เคว่ายมาทำไมทางนั้นน่ะ แล้วจะไล่เราไหมน่ะ อยู่เฉยๆไปก่อนนะพี่เคนะ ขอตกปลาแป๊บนึงพี่เค เอาละปลาจะได้แล้ว อุ๊ยเคมา แล้วดูเราตกปลาอยู่ โอ้โหโดน โอ้ย อะไรเนี่ยปะโถรู้จอนก็วิ่งหนี งงเลย เคจอมยุ่ง โถเอ้ย เดี๋ยวข้ามหอกก่อน มาปลูกต้นไม้แก้เขินกันนะครับ โดนไอ้เคกัดมานะฮะ ปลูกไว้แถวบ้านนะครับ มันจะได้มีที่เก็บเกี่ยวใกล้ๆนะครับ ปลูกไว้เยอะๆก็ดีนะ จริงๆอ่ะ คือเราสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วก็เอาไปขายนะฮะ ได้เงินเยอะเลยนะ ลืมเอาเงินไปใช้หนี้ฮะ หนี้ที่อันไหน หนี้ที่ผมไม่ได้ก่อนะครับ หนี้ของจอนนะฮะ <laughs> คือเกมเนี่ย ถ้าเราสร้างอะไรอ่ะ เขาจะให้เราเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่การก่อสร้างเลยนะ วางโฉนดนะ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็โฉนดทุกอันมีเงินนะฮะ ต้องเสียเงินให้เขาด้วยนะครับ และเขาใช้ลักษณะคำว่า โดเนท นะ คือการบริจาค <laughs> ไม่ใช่แบบว่าค่าใช้จ่ายด้วยนะ แล้วเราก็ต้องหาไม้หาของให้เขานะครับ ก็เป็นลักษณะ คนอยู่ไม่ได้จ่าย คนจ่ายไม่ได้อยู่นะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะ จริงๆเราควรเป็นนายกได้แล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ป้านะที่ชวนมาจริงๆอ่ะ เราอาจจะอยู่เบื้องหลังของเกาะนี้นะครับ <laughs> เข้าสู่วันถัดไปได้เลยครับ เช้ามาก็ขอไปวิ่งยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายไล่จับผีเสื้อสักเล็กน้อยนะฮะ คือไม่ใช่อะไรหรอกร้านอะไรมันยังไม่เปิดนะครับ มันทำอะไรไม่ได้ ก็ขอวิ่ง จับผีเสื้อเก็บของเล็กๆน้อยๆสักครู่นะครับ โอเค ได้ตัว2ตัวก็ยังดีนะฮะไปขาย เล็กๆน้อยๆก็เอานะครับ จิงโจ้เอ้ยหมาด้วย เอ้ามากัดทำไม โอ้โหงงเลย ไอ้เข้ก็ไม่รักหมาก็ไม่รัก นะครับ <laughs> เราโดนเกลียดจากสัตว์เอ้ยจะมากัดอีกเปล่า โอ้โห <laughs> อะไรวะไหนได้เนื้อไหมเอาหมากินไปหมดแล้วนะครับ หมาเกมนี้กินเนื้อนะเนื้อดิบ เอาละดำน้ำเก็บ เนื้อนะครับ ไม่รู้เนื้อของอะไรละไอ้เข้กัดอะไรไว้ก็ไม่รู้นะ ไอ้เข้เกมนี้เยอะมาก เยอะจริงๆอ่ะเยอะแบบล้นเลยอ่ะ เดี๋ยวได้ห่อก่อนนะครับ เอาละปะไปทักทายพี่จอนกันเล็กน้อยนะฮะ ขอขายของก่อนนะ ขายให้หมดไปเลยผมขี้เกียจเก็บไว้ละ เดี๋ยวได้พิพิธภัณฑ์ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ นี่ได้ตังค์ตั้งเยอะโอ้โหโคตรเยอะ พอไปปลดหนี้ให้พี่จอนได้แล้วนะครับ <laughs> แต่ก็ ยังขาดอีกเยอะเลยนะ ขอเคลียร์ต้นไม้นะครับผมตั้งใจจะปลูกป่าไว้หลังบ้านนะฮะเอาไว้ใช้งาน เวลาต้นไม้โตจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มไกลนะครับเนี่ยฮะได้เมล็ดมานะครับ ปลูกไว้หลังบ้านนี่แหละใกล้ๆปลูกไว้หลายต้นหน่อยนะครับจะได้ใช้งานได้เยอะๆเลยนะจะได้มีต้นไม้ไว้ใช้ จริงๆอย่างพวกผลไม้อะไรมันก็มีเยอะนะฮะมีกล้วยแอปเปิลมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาไปหานะครับมันต้องไปไกลนะฮะเดี๋ยวขอเคลียร์พวกบริเวณใกล้ๆก่อนนะ โอเคปลูกประมาณนี้ครับน่าจะพอละ แล้วก็ขอมาปลูกไอ้ต้นปาล์มหน่อยนะครับมันจะเป็นไม้ขาวนะผมจะเรียกไม้ขาว เพราะว่าไอ้ต้นที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้เขาเรียก gumwood ผมก็ไม่รู้มันไม้อะไรนะผมเรียกไม้น้ำตาลแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น hardwood ผมจะเรียกไม้ดำนะฮะจะมีไม้ประมาณ3ประเภท ก็ อันนี้จะเป็นไม้ขาวนะก็โชคดีนะครับที่ว่าอยู่ใกล้เราไม่ต้องวิ่งไปไกลนะฮะก็ขอปลูกหน่อยปลูกไว้ จะตัดให้หมดเลยนะครับก็ เอาไว้ใช้งานในอนาคตได้ นะครับตรงนี้ก็อยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะข้อดีคือเราไม่ต้องวิ่งไปไหนไกล แล้วก็ไอ้ไม้ขาวเนี่ยอนาคตใช้เยอะนะครับเพราะว่ามันเอาไว้ใช้สร้างบ้าน นะครับที่เราวางโฉนดเอาไว้ใช้สร้างพวกนั้นนะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มันสามารถใช้แทนกันได้นะกับพวกของคราฟที่ใช้พวกไม้น้ำตาลไม้ดำอะไรแบบนี้นะ ของบางอย่างสามารถใช้แทนได้นะครับ เอาละ ได้หลายต้นหน่อยนะฮะ เมล็ดเยอะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันมีต้นมะพร้าวด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันไปเอาที่ไหนนะครับ ต้นจะลักษณะต้นปาล์มนี่เลยนะ แต่แค่มีลูกมะพร้าวเฉย ตอนนี้เราขาดแร่นะครับ ไอ้แร่ทินอะ แร่อันแรกเราเลยอะนะ แต่มันต้องมาเอาที่เนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยมันเยอะนะครับ แต่ว่าเราโดนไล่แล้วเนี่ย <laughs> นกมันไล่อ่ะ คือแบบเรายังไม่มีอาวุธอ่ะนะ ต้องจุกไปก่อนนะ ใช้วิธีจุกไปก่อนมาดูฝีมือกันนะครับ การจุกของผม <laughs> เฮ้ย โอ้โห แม่งมาอย่างนี้เลย แล้วดูดิ กว่าจะขุดได้อันนึงนะครับ โอ้โห น่าจะยากอ่ะ เดี๋ยวผมล่อมันออกมาก่อน ล่อมันออกมาก่อนนะฮะ แล้วเราอ้อมไปนะครับ นี่นะ อันนี้คือมันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเนียนเดินไปทางนู้น ไม่รู้จะโดนไหมนะ มันเดินกลับ มันเดินกลับ ขึ้นทางนี้ได้ไหม ขึ้นทางนี้แทนได้ไหม ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวขอขุดนะครับ ปรับพื้นนิดนึง เอามาเป็นทางขึ้น ไหน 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 พอขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ นี่ตรงนี้มี โอ้ อยู่ไกล อยู่ไกล ตรงนี้มีนะฮะ เดี๋ยวขอเนียนเอาแร่ก่อนนะ มันมาแล้ว โอ้ย มาเร็วจังเลย เก็บ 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 ไป หนี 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 คือมันสู้ไม่ได้นะครับ อาวุธมันยังไม่มีนะ ผมยังไม่ได้คราฟมา คือมันต้องมาเอาไอ้แร่นี้แหละไปทำอาวุธ <laughs> ผมขี้เกียจวิ่งหาไกลอ่ะ คืออันเนี้ยมันเจอพอดีนะ ก็เลยแบบเอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผม mark map ไว้แล้วครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องกลับไปนะ แต่ตอนนี้ขอเอาอาวุธก่อนนะฮะ ได้มาพอสมควร เดี๋ยวกลับไปเผาทำอะไรครับ อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะ ทั้งนกทั้งเข้เลย เดี๋ยว ไม่เอาไว้แน่ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ เยอะจัดเลยหลายตัวเกิน ตะปูก็ใช้เยอะแล้วตะปูก็ใช้ไอ้ tin bar เนี่ยเยอะนะครับ ไอ้ tin bar ก็ต้องไปหาไอ้แร่เมื่อกี้กลับมานะ เอามาเผา เดี๋ยวผมขอตะปูใส่ก่อนนะ นี่ ครบแล้วครับ เขาบอกเขาจะสร้างพรุ่งนี้นะ โอเค ร้านจอนจะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ โอเค พี่จอน เดี๋ยวพี่จอนจะได้มาอยู่เมืองนี้แล้วนะ ขอขายของก่อนนะครับ โอเคนะ ขายก่อนนะครับ 3,000 กว่าบาทไม่แย่นะฮะ ประมาณนี้ quest จะไม่เสร็จเลยนะครับ ขอรับอันที่มันสำเร็จไปก่อนนะฮะ แต่ quest รายวันเรายังไม่เสร็จเลยเราขาดอันนึง เดี๋ยวเราต้องไปทำไว้นะครับ มันให้ปลูกต้นไม้4ต้น อ่ะ หินตรงนี้ตอกดีไหม ไม่เอาดีกว่า ผมว่าผมจะแถวเนี้ยผมจะเอาไปทำเป็นพิพิธภัณฑ์ จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ไม่อยากตอกหินตรงนั้น เดี๋ยวไว้ติดตามดูนะครับ ว่าผมจะทำเมืองแบบไหน จริงๆผมมีในหัวผมแล้วล่ะ แต่ว่าผมยังไม่ บอก คุณผู้ชมนะ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยเห็นภาพหรอก เดี๋ยวไง เดี๋ยวค่อยๆขยับขยายไปนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามผลงานด้วยนะครับ เกมนี้เล่นเพลินๆดีนะ ก็แต่งเมืองได้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ลองมาดูกันนะฮะ เพราะว่ามันมีทั้งเฟอร์นิเจอร์ craft ของอะไรเงี้ย มันมีแต่งเมืองได้เยอะแยะมากมายเลยนะ ปลูกต้นไม้ สร้างสะพานนะ โอเค พลังงานก็หมดแล้วเนาะ เอาแค่นี้พอนะครับวันนี้ ขอจัดของสักครู่ครับ อ่ะ นอนเลยแล้วกันนะ มาดูสรุปกันนะฮะ วันพุธที่ 4 นะครับ ปีที่ 1 เกมนี้แปลกนะ มันเริ่มต้นที่ซัมเมอร์นะฮะ ปกติเราจะเห็นเริ่มต้นที่ฤดูใบไม้ผลิเนาะ โอเค ได้เงินมา 20,000 กว่านะ ก็สำหรับ part นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผู้ชมท่านใดมีคำตำหนิติชมก็เชิญได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกับผมได้ทางคอมเมนต์เลยนะ ยังไงก็มาทักทายกันด้วยนะครับ หวังว่าผู้ชมทุกท่านก็จะได้รับความบันเทิงไปไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ